วันจันทร์ที่ 1 สิงหาคม 2565 เวลา 11 นาฬิกา นายอดุลเต๊ะแห ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกลสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนางกิติยาเชื้อแถว หัวหน้าฝ่ายพัสดุ หัวหน้าฝ่ายส่วนเครื่องจักรกลและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมหารือกับนายพิทักษ์ยุวานนท์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครปฐม เพื่อเตรียมความพร้อมเครื่องจักรเครื่องมือในการรับมือสถานการณ์น้ำหลากในเขตพื้นที่โครงการชลประทานนครปฐม ทั้งนี้เพื่อให้พร้อมในการรับมือสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงที ณ ห้องรับรองสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ 2 สิงหาคม 2565 เวลา 9:30 น.นางกิติยาเชื้อแถวหัวหน้าฝ่ายพัสดุสำนักงานชลประทานที่ 13 จะประชุมเรื่องการบริหารสัญญาในรูปแบบการประชุมออนไลน์ด้วยโปรแกรม Zoom โดยมีนายอธิวัฒน์โยอาศรีผู้อำนวยการส่วนสัญญาพัสดุกองพัสดุกรมชลประทานเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่บุคลากรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ทั้งนี้เพื่อให้การบริหารสัญญาของหน่วยงานในสังกัดสำนักงานชลประทานที่ 13 เป็นไปอย่างถูกต้องตามระเบียบและหนังสือเวียนที่เกี่ยวข้อง รวมถึงให้ปฏิบัติเป็นไปในแนวทางเดียวกันณ ห้องประชุมอาคาร 50 ปีเขื่อนแม่กลองสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ 2 สิงหาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 มอบหมายให้นายศิลวัฒน์ สิงห์มณี ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่กลอง พร้อมด้วยนางสาวทิพย์ปัญญาคนโทชิมพี หัวหน้าฝ่ายประมวลวิเคราะห์สถานการณ์น้ำและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยมีดร.ทองเปลวกองจันทร์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานณห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ 2 สิงหาคม 2565 เวลา 11 นาฬิกา นายอดุลเตะแห ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกลสำนักงานชลประทานที่ 13 และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน รับมอบรถขุดตีนตะขาบขนาด 300 แรงม้า จากบริษัทคู่สัญญา ในการนี้ทางตัวแทนบริษัทได้บรรยายวิธีการใช้งานการบำรุงรักษาและการซ่อมแซมให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ทั้งนี้เพื่อให้ใช้งานรถขุดตีนตะขาบได้อย่างถูกวิธี ณ บริเวณลานจอดรถส่วนเครื่องจักรกลสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ 3 สิงหาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวพิมนาราพิษพีรกูล นิติกรชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการส่วนบริหารทั่วไปสำนักงานชลประทานที่ 13 เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตร การใช้ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ ในการจัดสรรน้ำรุ่นที่ 2 ระหว่างวันที่ 3-5 สิงหาคม 2565 โดยมีนางสาวทิพย์ปัญญาคนโทฉิมพลี หัวหน้าฝ่ายประมวลวิเคราะห์สถานการณ์น้ำ กล่าวรายงานทั้งนี้โครงการฝึกอบรมดังกล่าว ได้รับเกียรติจากอาจารย์คมสันชัยโย อาจารย์พิเศษจากวิทยาลัยการชลประทานมาเป็นวิทยากรให้ความรู้ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ เพื่อให้ผู้เข้าฝึกอบรมนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการจัดทำฐานข้อมูลสารสนเทศภูมิศาสตร์ของโครงการชลประทานในสังกัดสำนักงานชลประทานที่ 13 ให้มีความครบถ้วนสมบูรณ์ถูกต้องและสามารถนำไปใช้งานได้จริงณห้องประชุมอาคาร 50 ปีเขื่อนแม่กลองสำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี วันพฤหัสบดีที่ 4 สิงหาคม 2565 เวลา 9:30 น.พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและคณะ ตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ในการนี้นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายสันติศักดิ์ ศรีวาริน ผู้อำนวยการส่วนวิศวกรรม นายสมพล ชุมแก้ว ผู้อำนวยการโครงการก่อสร้าง นายประสาท สุขอินทร์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานกาญจนบุรี นายเทิดศักดิ์ ลักษณะหุด ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษานครชุม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับคณะในการตรวจติดตามการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และการเกษตร ณ โครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ บ้านทุ่งคูน หมู่ที่ 19 ตำบลห้วยกระเจา อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี และติดตามความคืบหน้าการจัดระเบียบเรือนแพและปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณสองฝั่งแม่น้ำแคว ณ สกายวอล์กริมฝั่งแม่น้ำแคว อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี